ถ้าคุณกล้าผมขอท้าเลย มาปลดล็อกให้กล้าเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ bright กว่าที่เคย กับกิจกรรม นีเวีย ปลดล็อกความ bright with GEMINI กติกาง่ายๆนะครับ เพียงช็อป Nivea Triple Bright Power Serum นะครับ สูตรใดขนาดใดก็ได้นะครับ ครบ 299 บาทขึ้นไป ต่อ 1 ใบเสร็จหรือคำสั่งซื้อนะครับ รับไปเลย 1 สิทธิ์ครับ สามารถช็อปได้บนช่องทางออนไลน์ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็นำใบเสร็จมาลงทะเบียนผ่านช่องทางที่กำหนดได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ลุ้นเป็น 50 ผู้โชคดีมาโชว์ผิวฉ่ำ bright แบบติดขอบเวทีนะครับ พร้อมสนุกกับกิจกรรมสุดฟินกับผมอีกด้วยนะครับ ร่วมสนุกได้นะครับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 26 มีนาคม 2568 นะครับ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ วันที่ 3 เมษายน 2568 นะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของ GMMTV แล้วก็ นีเวีย นะครับ แล้วมาปลดล็อกความไบรท์ในตัวคุณกันนะครับ แล้วเจอกันครับ